จบข่าวแล้วนะครับ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงแล้วต่อกันด้วยละครแผนรักฉบับร้าย และละครพริกกับเกลือเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้กตัญญุตาสุขาวหาความกตัญญูนำสุขมาให้
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูนักวิ่งหลายพันคนครับแต่งกายด้วยชุดซันตาคลอสครับเข้าร่วมการแข่งขันวิ่งประจำปี ในงาน Santa Dash ครับระยะทาง 5 กิโลเมตร จัดที่เมืองลิเวอร์พูลของอังกฤษนะครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงครับลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ